สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาเริ่มกันที่ DOW JONES สหรัฐกันก่อนนะครับ เดี๋ยว orientate ก่อนครับ ข้างซ้ายก็จะเป็นตัวที่เป็นแสดงนะครับ ผมใช้อย่างเส้นสีต่างๆ ก็คือสีส้มจะเป็นเส้น ยี่สิบห้า นะครับ เส้นสีฟ้าจะเป็น ห้าสิบ หนึ่งร้อย จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ สองร้อย จะเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับ เริ่มกันที่ DOW JONES ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่า DOW JONES เนี่ยทำ new high นะครับ แล้วก็ปิดสุดอ่าปิดสุดสัปดาห์นะครับ ยังยังไม่ new high โทษครับ ก็คือตรงเนี้ยอยู่ที่ประมาณ สามห้าสี่ห้าห้า นะครับ ก็หลังจากที่เจอโรม พาวเวลเนี่ยออกมาแถลงนะครับ ว่าจะมีการน่าจะมีการทำ คิว อี tapering หรือมีการลด คิว อี เนี่ยในปีนี้ แต่ไม่ได้บอกวันเวลาแน่นอนนะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีไหนก็ตามนะครับ แผนการในการเล่นนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ถ้าใครได้ดูสัปดาห์ที่แล้ว ผมแบ่งเป็นแนวรับแรกที่ สามสี่แปดห้าศูนย์ นะครับ แนวรับที่สองคือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์คือ สามสี่สามสองสอง นะครับ แล้วก็แนวถัดไปจะเป็น สามสองเจ็ดศูนย์หก นะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับ ส่วนใครอยากจะขายตรงนี้ขายได้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ Golden Ratio ที่ สามหกหกห้าเจ็ด นะครับ ที่น่าสนใจ ตอนนี้ RSI ก็อยู่ หกสิบสี่ นะครับ ก็อยู่ค่อนไปทางค่อนสูงนะครับ หรือว่าเกือบ overbought แล้วที่ยังตัดที่ เจ็ดสิบ ยังไม่ถึงนะครับ ต่อมามาดูกันที่ S and P ห้าร้อย นะครับ S and P ห้าร้อย เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เราจะเห็นว่าตัวดัชนีเนี่ย RSI ขึ้นมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ก็คือ overbought ขาย ใครอยากขายขายได้เลยนะครับ ก็ผมลองตีเส้นตัว Fibonacci ดูนะครับ ก็พบว่ามันเลยตัว golden ratio หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ เพราะงั้นตรงนี้นะผมว่าจะเป็นแนวรับแนวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะรับหุ้นตัวนี้นะครับ หมายถึงว่ารับดัชนีรับดัชนีที่เป็นกองทุนดัชนีนะครับ หรือ อี ที เอฟ เนี่ยก็สามารถดูตรงที่ประมาณสัก สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นไม้รับแรกนะครับ หรือ สี่สองสามเจ็ด ตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนใครอยากจะขายขายได้เลยเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปค่อนข้างสูงมากๆแล้วนะครับ อีกจุดจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดนี้นะครับ สามเก้าสี่สาม นะครับสำหรับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์นะครับ ต่อมาเป็น NASDAQ นะครับ S and P กับ NASDAQ เนี่ยทำ new high ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ NASDAQ นี่ก็คือเกือบใกล้ overbought และ RSI เกือบจะ เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ อ่ะ เห็นไหมมีแท่งเขียวยาวเลยนะครับ ก็ NASDAQ เป็นหุ้นเทคกลุ่มใหญ่นะครับ มันจะเป็น Apple Microsoft Facebook อะไรพวกนี้ครับ ทีนี้ผมตี Fibonacci นะครับ แล้วก็ Fibonacci ก็คือเอาจุดนี้จุดหนึ่งเนาะ จุดสูงสุดจุดนี้นะครับ แล้วก็ลากจุดต่ำสุดขึ้นไปนะครับ ก็ปรากฏว่าจุดที่อีกจุดจุดหนึ่งที่มันอาจจะไปถึงได้ก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ที่ หนึ่งห หมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก จุดนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าขาย อ่า ใครขายจุดจุดนี้ไปแล้วนะครับ แล้วยังมีของอยู่อาจจะรินขายจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ช่วงเวลาซื้อนะครับ เป็นช่วงเวลาขาย ถ้าเกิดใครอยากจะมาซื้อก็มารับแถวๆนี้นะครับ ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถ้วนนะครับ ไม้แรก ไม้ที่สองผมมองเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ โดยประมาณสำหรับไอตัว NASDAQ นะครับ ตัวต่อมาจะเป็น RUSSELL สองพัน นะครับ RUSSELL สองพัน เนี่ยก็คือ ไม่เหมือนกับ สาม ดัชนี หลักนะครับ อันนี้มี Sell Signal นะครับ ตัว RSI เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ก็คือยัง bullish อยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะ sideway เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบ sideway ประมาณนี้ คือขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกรอบของระหว่างกรอบที่ สองพันแปดสิบเก้า กับ ตัว สองพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ สำหรับผมก็ตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่น่ารับนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจจะเล่นตัว RUSSELL สองพัน ก็คือ สองหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่ง ไม้นะครับ แต่ถ้าหลุดก็ไปมองที่ประมาณ สองพันเก้าสิบเอ็ด นะครับ ไม้ที่สองนะครับสำหรับตัว Russell ใครอยากจะขายก็แนวต้านนะครับ สองสามหกศูนย์ โดยประมาณสามารถขายได้นะครับ ต่อมาจะเป็น CSI สามร้อย นะครับ หุ้นจีน A share นะครับ หุ้นจีน A share ผมจะตีไว้เป็นหลายกลยุทธ์แล้วกันนะครับ กลยุทธ์ที่หนึ่งก็คือ เดิมทีเนี่ย A share มันจะวิ่งอยู่ในกรอบเส้นคู่ขนานเป็น upward trend ขึ้นไปนะครับ แต่มันก็หลุดเนาะ หลุดเป็นเส้นแดง อ่า แท่งเทียนแดงยาวปรึ๊ดลงมานะครับ ผมก็ลองตีเส้น อีก trend line ใหม่เทรนหนึ่งนะครับ เทรนนี้ เนื่องจากว่ามันจบที่เส้นนี้แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ เพราะงั้นแนวรับตรงนี้น่าจะเป็นแนวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตดูนะครับที่ประมาณ สี่พันหกร้อยแปดสิบ หรือไม่เกิน สี่พันหกร้อยห้าสิบ อะ ผมว่าเส้นนี้จะเป็นเทรนด์สำคัญ ไม่ควรหลุด ถ้าหลุดนี่ถือว่าอืมหนักเลยนะครับ ถ้าหลุดนี่ก็จะไปมองที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ตามลำดับนะครับ ด้วยการที่จีนเนี่ยคุมเข้มในแทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยครับ ล่าสุดก็มีการคุม เกี่ยวกับสุราอะไรพวกนี้ครับ ก็ทำให้กลุ่ม A share เนี่ยจะมีการปรับลดลงได้นะครับ อันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ เพราะงั้นเพื่อความไม่ประมาทถ้าเกิดใครสนใจหุ้นจีนเชื่อมั่นในหุ้นจีนนะครับ ผมมองว่า ลองดูตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้หลุดแบบหลุดลุ่ยเลยนะครับ ก็ไปมองตรงนี้เลยที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย สามสิบห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ ว่ารับอยู่ไหม ผมไม่คาดว่าจะหลุดที่เส้นนี้นะ เส้นนี้คือสำคัญมากคือ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเราตามจริงเนี่ยของตัว A share นะครับ มันยังไม่ถึงที่เขาเรียกว่า bear market นะ มันมันปรับฐานลงมาประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดแปด มันต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นประมาณสัก จุดที่ สี่เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือปรับเป็น bearish คือดัชนีที่ได้สามร้อยต่ำกว่านั้นนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าตรงเนี้ยสำคัญน่าจะรับอยู่นะครับ ถ้าทางการจีนยังสนใจตลาดหุ้นอยู่นะครับ เขาก็จะ พยายามประคับประคองตรงนี้ให้มีแรงซื้อกลับ แต่ถ้าเกิดเขาบอกโอ้ฉันไม่สนใจต้องการคุมเข้มนะครับ ก็จะหลุดลงมาที่ ไอ้เส้นที่ผมบอกนะครับประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันหกร้อยแปดสิบ ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ ต่อมาเป็นฮั่งเส็ง index นะครับ ฮั่งเส็ง index ก็จะมีหลาย ๆ อุตสาหกรรมรวมกันอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าหลุดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น trend line ใหญ่ หลุดลงมาเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ลองตีฟิโบนัชชีดูนะครับ จาก ศูนย์ กับ หนึ่ง ไปถึงตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็พบว่าฟิโบนัชชีเนี่ยตรงแถวๆ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ แถว golden ratio จุดหนึ่งเนี่ย ก็มีแนวเขาเรียกว่าลงมาปุ๊บก็จะมีแรงซื้อกลับไปนะครับทำให้สามารถยืนอยู่ได้ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ด คำถามคือมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ มองอย่างนี้แล้วดูอ่า เอ็ม เอ ซี ดี เป็น sell signal RSI ลงเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมีโอกาสนะที่ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองสี่เก้าเจ็ดหก เนี่ยอาจจะหลุดนะครับ ถ้าหลุดจริงๆก็มองแนวนี้ถัดไปนะครับ สองหมื่นสี่พันถ้วน หรือว่า สองหมื่นสี่พันสี่สิบ นะครับ หรือจุดนี้สำคัญจริงก็คือจุดที่ สองสามห้าหนึ่งสอง นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่อ่าฮั่งเส็งดูว่าจะรับอยู่ไหมนะครับ ต่อมาอันนี้ฮั่งเส็งเทคซึ่งหลายคนก็ลงทุนอยู่เหมือนกันนะครับฮั่งเส็งเทคนะครับ ตัวฮั่งเส็งเทคเนี่ยตั้งแต่มันขึ้นมาเนาะแล้วมันก็ลงต่อเนื่องนะครับ มันเป็นดัชนีที่เพิ่งมีมันมีมาไม่นานนะครับ ก็เลยมันก็เลยเป็นกราฟอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ผมลอง zoom in เข้าไปนะครับว่า เอ๊ะ ถ้า zoom in ไปแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็ลองทำเป็นแบบฟิโบนัชชีแบบใช้สไตล์นี่คือ หนึ่ง อันนี้คือศูนย์แล้วก็มันจะเป็นขาลงมานะครับ ก็ปรากฏว่ามันจะลงมาอาจจะลงมาได้ถึงประมาณ ห้าพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับ โดยที่แนว golden ratio หนึ่งก็คือ หกพันสองร้อยสิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยืนอยู่เหนือตรงนี้แล้ว เพราะงั้นผมมองว่าประมาณสัก หกพันสองร้อย เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่สำคัญของดัชนีฮั่งเส็งเทคนะครับ ก็มาลองดูว่าจะรับอยู่ไหมนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่า อืม จริงคุมเข้มหุ้น tech ยักษ์เยอะจริง ๆ นะครับ ซึ่งไม่รู้จะหลุด ห้าพัน ป่ะนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าคือการที่จะบอกว่าหุ้นจีนของ tech จีนจะเป็นขาขึ้นเนี่ย โอ้โห มันต้องมีแรงซื้อมหาศาล ถ้าสำหรับผมนะ ผมว่ามันต้องชนะแนวเนี้ย เจ็ดพันยี่สิบเอ็ด อะ คือมันต้องยืนเหนือเนี้ยถึงจะเป็นขาขึ้นอะ ตอนนี้ผมยังไม่คิดว่ามันจะเป็นขาขึ้นนะครับ แค่มันจะลงไปจุดเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับ นิเคอีหุ้นญี่ปุ่นนะครับ หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเทรนเป็นขาลงเนี่ย คือเทรนใหญ่เป็นขาขึ้นนะ แต่เทรนระยะกลางสั้นเนี่ยเป็นขาลงเนาะ อันเนี้ยเทรนเป็น downward trend นะครับ มี sell signal นะครับ RSI ก็ดำดิ่งต่ำกว่า ห้าสิบ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ผมมีแนะนำเข้าลงทุนนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณแถวๆนี้เนาะ แถวโซนประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็แนะนำไปซื้อแถวๆตรงช่วงประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนนะครับ ก็ช่วงนี้ยังซื้อได้อยู่นะครับ คือคือผมมองว่าช่วงกรอบระหว่าง สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตรงเนี้ยซื้อได้อยู่นะครับสำหรับญี่ปุ่น แต่ถ้าเกิดมันหลุดหลุดมาก็มองตรงนี้เลยครับ แถวๆโซนนี้คือ สองสี่เจ็ดห้าศูนย์ ถึง สองห้าสองสอง สองห้าสองสองห้า นะครับ โซนนี้โซนนี้เป็น สอง จุดนะครับ ส่วนโซนขายก็ยังไม่ใช่ช่วงขายอะถ้าขายต้องทะลุแบบไปแนวแบบทะลุตรงนี้ไปก่อนนะครับ trend line ตรงนี้ก่อน ซึ่งการทะลุตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ถึง คือผมว่าสำหรับผมอะผมอยากขายที่ สามหมื่น ขึ้นไปนะ หุ้นญี่ปุ่นนะ ต่อมา KOSPI นะครับของเกาหลีนะครับ ก็คล้ายๆกันก็คือมี sell signal เรียบร้อยนะครับ RSI ก็ดิ่งลงเรื่อยๆ เนื่องจากว่าปีที่แล้ว outperform เหลือเกินนะครับ มาปีนี้ก็ค่อนข้าง sideway นะครับ ตั้งแต่ต้นปี ถ้าเกิดใครใครถือตัวเกาหลีอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยวิ่งไปไหนก็วิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยครับ ตั้งแต่อยู่ในช่วงประมาณสัก สองเก้าเจ็ดสอง นะครับ ถึงประมาณ สามสามหนึ่งห้า ถ้าใครติดตามมานี่คือผมยังไม่ได้เชียร์เข้าเลยนะครับ อ่า ผมอยากจะเข้าสัก สองพันเก้าร้อย ถึงสัก สามพัน ประมาณนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน คือดัชนี KOSPI ที่ผมว่ากองทุนใครสนใจน่าเข้าช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีการปรับฐานลงมาจากจุดสูงสุดลงแล้วมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ จุดขายก็จะเป็นจุดแถวๆ high เดิมนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดใครซื้อมาตรงนี้แล้วเนี่ย ช่วงนี้จะขายตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็ขึ้นมาสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครเก็บมาแถวโซนนี้จะไปขายก็ สามสามหนึ่งห้า นะครับ high เดิมน่าจะเป็นจุดที่น่าขายมากกว่า ต่อไปมาดู SENSEX นะครับ SENSEX นี่ต้องบอกว่าโคตรอภิมหา outperform นะครับ ทีนี้ SENSEX เนี่ยผมลองทำฟิโบนัชชีเนาะ ก็พบว่าจากศูนย์ไปถึงหนึ่งเนี่ย ก็คือตรงนี้เนาะ ปรากฏว่ามันพุ่งพุ่งขึ้นไปทะลุ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้ชนเนี่ยมันทะลุขึ้นไปอีกนะครับ แต่จะเห็นแนวรับสำคัญตรงนี้ที่วงๆไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญหรือเป็นแนวต้านสำคัญก็ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าสองห้าสองศูนย์ โดยประมาณนะครับ ถ้าดัชนีเอ่อเขาเรียกว่าดัชนีอินเดียปรับตัวลงมานะครับ โซนตั้งแต่ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ จนถึง ห้าสองห้าศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ครับ น่าสนใจมากนะครับในการเก็บหุ้นอินเดียไม้แรกนะครับ ซึ่งนับเป็นการปรับตัวลงจากจุดนี้นะครับ ก็จะปรับตัวลงไปประมาณสัก แปด หรือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับสำหรับไม้แรก แล้วไม้ถัดไปที่อันนี้ตัวตัวผมเองนะ ถ้าเกิดมันลงมาถึงนะ สัก สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ย ผมจะเก็บ อืม แต่ถ้าเกิดอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าคือเราก็อยากจะได้ของถูกอะเนาะ ก็อยากจะให้มันลงมามากกว่านี้สักหน่อย เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะก่อนหน้านี้นะครับ ต่อมามาถึงหุ้นไทยนะครับ ที่หลายๆคนก็มีอยู่นะครับ หุ้นไทยนี่ผมทำมาหลายแบบนะ แต่ว่าให้ตีเทรนเป็นอันนี้ เส้นคู่ขนาด มันก็ไม่ไม่เชิงขนาดเราเป็นเส้นคู่แล้วกันนะครับ ก็พบว่ามันมีการตีบเข้าข้างในคือมันไปทางมุมแหลมนะครับ ในระยะ ในระยะข้างหน้านะครับ ซึ่งเนี่ยมันยก high ยก low ขึ้นถูกไหมครับ อันนี้ก็ยก low ก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็แถมทำแท่งเทียนเนี่ยยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย สัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นจุดถัดไปที่ผมมองเนี่ยคือ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญ ถ้าใครอยากจะขายนะ คือมีของตั้งแต่ตรงนี้ หรือใครเคยซื้อมาแล้วหมดศรัทธาหุ้นไทยแล้วนะครับ หนึ่งหกเจ็ดห้า หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เนี่ยน่าขายนะครับ แล้วก็อีกจุดจุดหนึ่งก็คือตาม step นี้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสองสอง หนึ่งเจ็ดห้าห้า หนึ่งแปดศูนย์ห้า หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดห้าศูนย์ แถวๆ high เดิมนะครับสำหรับ SET ไทยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าถึงไหมนะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องยอมรับว่า เหมือนกับต่างชาติเอาเงินขนเข้ามาลงทุนในหุ้นไทย รวมๆกันแล้วนี่อย่างวันศุกร์ล่าสุดก็ หกพัน กว่าล้านนะครับ รวมกัน สามสี่ วันนี่โอ้ก็เป็นหมื่นล้านเลยนะครับ ถือว่าเออเริ่มมีเริ่มมีแรงซื้อกลับมาจากต่างชาตินะครับ ก็อาจจะเป็นแรงตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้หุ้นไทยขึ้นได้นะครับ ต่อมา VN30 นะครับ เออ เดี๋ยวผมพามาดูอันนี้อันหนึ่ง ก็เราจะพบว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัดขึ้นเป็น buy signal นะครับ นี่ขนาดยังไม่ buy signal เนาะ ถ้า buy signal ผมว่าน่าจะแถวๆเนี่ยครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ย น่าจะ น่าจะเป็น buy signal พอสมควรสำหรับเกิดการเกิด เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ส่วน RSI นี่เป็น bullish bullish signal ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาดัชนี VN30 นะครับ ก็เวียดนามก็เป็นคล้ายๆกับกลุ่มของอินเดียนะครับเพียงแต่ว่าอินเดียยังดูยังดูขึ้นอยู่ แต่ว่าเวียดนามมีการขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ปรับตัวย่อลงมา แต่ว่าย่อไม่นานนะครับ ย่อแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นมาต่อ แต่ว่าการขึ้นมาต่อเนี่ยไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ แล้วก็ลงมาต่อ แต่การลงมาเนี่ยยังไม่ลงมาทำจุดต่ำสุด เขาเรียกว่ายังไม่ต่ำกว่าเดิมนะครับ ถ้าผมลองตีเป็น pattern นี้แล้วกันนะ ให้ดูภาพกัน มันก็จะเหมือนสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ อ่ะ ดูภาพนี้ประกอบกันนะ อ่ะ ด้วยความที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยครับ สุดท้ายมันต้องเลือกทาง อืม ทีนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะไปลงหรือไปทางขึ้นนะ แล้วก็ดูสัญญาณอื่น สัญญาณอื่นคืออ่านเกิด sell signal นะครับ RSI ยังแบบยังดู bullish อยู่นะครับ เพราะงั้นยังบอกไม่ได้ละกัน แต่ว่าแท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์มันมันผมบอกว่า bullish แหละตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เวียดนามไม้แรกนะสำหรับคนที่สนใจเวียดนามไม้แรกที่อาจจะแบบรอไม่ค่อยไหวนะครับ หนึ่งสามแปดห้า นะ ไม้แรกอย่าลืม หนึ่งสามแปดห้า ไม้แรกอย่าลืมนะครับ หรือหรือต่ำกว่าต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะเข้าได้เลยก็ได้ครับจำจำตัวเลขง่ายๆนะครับ จุดต่อมาอันนี้เป็นจุดที่ผมอยากเข้าเองนะ ก็คือถ้าสมมติว่ามีการปรับฐานลงมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเนี่ย ผมอยากได้สักแถวๆ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตรงช่วงเนี้ย ไม่รู้ถึงไหมนะ แต่ถ้าเกิดถึงตรงเนี้ย ซึ่งเป็น golden อ่าเขาเรียกว่าเป็น Fibonacci ที่อยู่ที่มันเป็นฐานแนวรับเดิมอะครับ ผมก็อยากจะเก็บนะ ตรงนี้เก็บเองนะครับ สุดท้ายนะครับ SENSEX SENSEX ไม่ใช่ SENSEX Sto ห้าสิบ นะครับ STOXX ห้าสิบ ก็อันนี้เป็นหุ้นดัชนีในกลุ่มยุโรปหุ้นตัวใหญ่นะครับ ผมลองตี Fibonacci เนาะ อันนี้คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อย กับ ศูนย์ ก็ตีขึ้นไปก็พบว่าตัว golden ratio เนี่ย หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เนี่ยทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะครับ high เดิมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สามแปดเจ็ดสาม นะครับ ทีนี้ด้วยความที่ยุโรปเนี่ยมันมีการฟื้นกลับเปิดประเทศมาแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟื้นมาเร็วมากนะครับ ปีนี้ยุโรป outperform จริงๆนะครับ เราจะเห็น pattern นี้นะครับ ก็คือมันมีการย่อก็จริงแต่ว่ามันไม่เคยแท่งเทียนที่จะหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์เลย เพราะงั้นใครชอบยุโรปอยากจะเก็บนะครับ ไม้แรกก็ที่น่าสนใจเลยก็คือประมาณ สี่พันห้าสิบ สี่พันสี่สิบห้า นะครับ ไม้แรกนะสำหรับคนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้นะครับ ในเชิงที่แบบมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ส่วนไม้ที่สองเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเองนะ ก็คือ คือตอนแรกเนี่ย สามพันหกร้อยห้าสิบ คิดว่าอยากจะได้นะครับ คือเส้นแถวๆนี้ เส้นตรงนี้เนาะ แต่ดูเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะขึ้นไปเยอะแล้ว เพราะงั้นถ้าเกิดว่าไม่มี sentiment ในการเทขายแรงๆเนี่ย ผมว่าอีกจุดจุดหนึ่งก็คือ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อีกครั้งนึงนะครับ สี่พันสามสิบห้า สี่พันสี่สิบ นะครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ สามแปดเจ็ดห้า แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ สามหกห้าศูนย์ นะครับ เป็นเขาเรียกว่าแนวรับในการทยอยเก็บของ ยุโรปแล้วกันนะครับ ที่เปิดประเทศแล้วก็เศรษฐกิจตัวเลขอะไรต่างๆก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกใน วันนี้นะครับสำหรับสัปดาห์ที่เราจะ plan ในการเข้าลงทุนว่าเราจะวางแผนลงทุนยังไงในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ซึ่งก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของสิงหาคมก่อนที่จะเริ่มเดือน กันยายนนะครับ ก่อนจากกันนะครับผมขออนุญาตฝากนะครับคอร์สของผมเองที่ตั้งใจทำขึ้นมานะครับมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงเรียกว่าคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับแบ่งเป็น แปด หัวข้อใหญ่นะครับแต่ละหัวข้อก็จะแบ่งเป็น สิ่งที่ผมใช้จริงในการลงทุนนะครับก็คือ Money Management จิตวิทยาการลงทุน Macroeconomic กองทุน หุ้นนะครับ การอ่านงบการเงินกราฟเทคนิคแล้วก็วิธีการในกลยุทธ์ส่วนตัวที่ไว้รับลงทุนจริงๆนะครับโดยที่จะแบ่งเป็นชั่วโมงตามรูปนี้เลยนะครับ ใครสนใจอะไรนะครับเลือกเรียนได้ไม่จำเป็นต้องเรียนทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดใครเรียนทั้งหมดก็ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับเช่นสมมติสนใจจิตวิทยาการลงทุนหนึ่งชั่วโมงก็เพียงแค่สองร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับก็ยิง คิว อาร์ Code มาติดต่อไลน์ส่วนตัวที่ผมได้นะครับหรือจะพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี C E S C A W S A W I N ก็ได้นะครับเป็นการเรียนผ่านวิดีโอที่อัดไว้ในกลุ่ม Facebook นะครับก็จะมีไฟล์เอกสารแจกให้นะครับในกลุ่มนั้นนะครับสำหรับวันนี้ เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ